ที่สนามหลวงนะครับ เรา เดินผ่านมา จากวัดพระแก้วนะครับ มาที่สนามหลวง ช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะ ตอนบ่ายๆอากาศร้อนๆ ตรงนี้สนามหลวงรถติด กำลังจะไป สะพานปิ่นเกล้าแล้วก็ ถนนข้าวสารทางโน้นติดหมดครับ แท็กซ่งแท็กซี่ก็ไม่ยอมไปนะ ขึ้นแท็กซี่ จากวัดพระแก้วนี่ ก็ไม่ยอมรับนะ อย่าให้เหมาสองร้อยแท็กซี่นะ ตุกๆก็ คนละร้อยบาท แต่รถมันติดนะครับเขาก็เลยไม่อยากไป อยากจะจอดนิ่งๆ ไม่อยากได้เงินนะครับจอดนิ่งๆวิ่งรถเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ในท้องสนามหลวง มีการจัดงานกันนะครับ คนยังน้อยอยู่จะมาเต็มก็ตอนค่ำนะครับ เอาภาพบรรยากาศ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เป็นอีก เสี้ยวหนึ่งของบนโลกใบนี้ณวันที่ผ่านมาครับวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับ ใครที่เคยอยู่ที่นี่ เมื่อย้อนอดีตมาแล้วนะครับ ก็อาจจะเจอตัวเองอยู่ในคลิปนี้ หรือได้ว่า ย้อนอดีตมาเที่ยวนะครับ ต้นมะขามนี่ โดนตัดใบตัดกิ่งออกเหลือแค่นี้ครับ ที่จริง น่าจะเป็นร่มเงาได้ดีกว่านี้ รถติดกันหมดนะครับ วิ่งกันไม่เป็นระเบียบเลยดูที่อันนี้จะเสียบทางโน้น คือถึงจะ เบี่ยงจะ เสียบยังไงมันก็ไปไม่พ้นหรอกครับเพราะรถมันติด ที่นี่คือสนามหลวงนะครับ มาชมภาพบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับวันที่สิบสาม ตรงนี้ป้ายรถเมล์ รู้สึกว่ามีน้อยมากๆนะครับ คนที่ไปทำงานก็มีอยู่นะ หรือคนที่ใช้บริการที่จะเดินทาง ไปต่อที่อื่นนี่รู้สึกว่าจะยาก ลำบากมากๆ เดินกันเหนื่อยครับเพราะว่าสนามหลวงนี่กว้างใหญ่ มีชาวต่างชาติเยอะด้วยนะครับ อากาศยังร้อนอยู่นะ แต่ว่าเริ่มมี ร่มเงา บ้างแล้ว นี่จักรยานก็ขี่กันไป ที่เดินก็เดินกันไปครับ เดี๋ยวพอถึงด้านหน้าตรงโน้นครับจะมี ฝูงชน ที่แห่มาจาก ถนนข้าวสารนะครับ มุ่งมาทางนี้เพื่อที่จะมาชม งานพิธี เดินขบวน ต่อไปนะครับ วันนี้คลิปนี้นำเสนอเลขหน่วย หน่วยบนนะครับสองสูตรนะ สูตรเก่านี่คือห้าหกเจ็ดแปดเก้า สูตรใหม่สี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ ใครจะเอาเลขที่ชนกัน หรือใครจะเอาเลขสูตรใหม่สี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ ก็เชิญนะครับ แต่อาจารย์ชอบสูตรใหม่มากกว่าครับ
ไปสามสองตรงเนี้ย เราจะไป
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ใกล้ๆที่จะ
นะครับ
เรียงรอยนะ
จะได้ไม่พลาดข้อมูล